สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสวัสดีชาวราศีกรกฎนะครับคลิปนี้เป็นครึ่งปีหลังนะครับเกี่ยวกับเงินโชคลาภเน้นๆนะครับชาวกรกฎนะท่านที่เกิดเดือนกรกฎาคมหรือราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับในช่องคุยกันเรื่องดวงชะตาผมจะมีไพ่คำพยากรณ์เดือนละ3ใบนะครับอธิษฐานในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎเกิดเดือนกรกฎาคมหรือจะลัคนากรกฎก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับสวัสดีท่านใหม่ที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยความบังเอิญนะครับทีนี้ถ้าในเดือนใดนะครับมี3ใบนี้รวมกันนี่คือ1เหรียญทองนะครับ1เหรียญทองเงินก้อนใหญ่นี่คือ กงล้อมหาสมบัติใหญ่ที่สุดใน78ใบเลยที่ผมเคยทำนายมานะครับแล้วก็รวมกันกับ The Magician นะครับ The Magician ก็คือไพ่เทพเจ้าแห่งโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆถ้าอยู่รวมกันอุปมาได้ว่าอุปมาก็คือความหมายคือการเปรียบเทียบนะครับว่าถ้าเป็นรางวัลใหญ่ๆรางวัลที่1ถ้าอยู่รวมกันอย่างนี้นะโอกาสที่ใครท่านใดชอบซื้อชุดใหญ่อุดหนุนรัฐบาลนะครับ10ใบ60เป็น60 ล้านก็อาจจะเป็นท่านก็ได้นะครับในเดือนนี้ที่เป็นเดือนนี้นะหรือจะเป็น5 6 30 30 ล้านก็ได้นะครับหรือบางท่านบอกว่าใบเดียวก็พอ ก็แล้วแต่แต่ละบุคคลนะครับแต่เปรียบเทียบให้ดูให้เห็น เป็นภาพพจน์นะครับว่า ถ้าเป็นรูปธรรมหน่อยก็จะเป็นลักษณะที่เป็นรางวัลที่1นะครับอย่าง90ล้านเขาก็เคยถูกกันมาแล้วนะ เผื่ออาจจะเป็นท่านก็ได้ท่านใดที่ชอบมักน้อยก็คือทีละใบก็ลุ้นดูนะครับเป็นคำพยากรณ์นะครับแต่อาจจะไม่ใช่กับโชคลาภอย่างเดียวบางท่านรอคอยขายบ้านหลังละเป็น 10-20 ล้านขายที่ เป็นร้อยๆล้านก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่า อะไรในเดือนไหนนะครับลองลุ้นคำพยากรณ์ดูนะครับแล้วเราก็ถ้าคำพยากรณ์นี้เปรียบเหมือนท่านที่เกิดเดือนกรกฎาลัคนากรกฎหรือเกิดเดือนกรกฎาคมราศีกรกฎในคำพยากรณ์นี้ก็คือ 70% ละเป็นดวงของท่านแล้วแล้วเรามาลุ้นต่อกันว่าแล้วเกิดวันอะไรจะเฮงขึ้นมาอีก 10% รูปร่างแบบไหนจะเฮงขึ้นมาอีกเป็น 10% ก็เป็น 70 แล้วก็เป็น 80 วันอะไรรูปร่างแบบไหนก็จะเป็น 90 แล้วก็มาลุ้นในรอบสุดท้ายรอบตัดสินนะครับว่า ท่านจะเฮงจริงหรือเปล่าจะเลือกมาได้กองที่ได้10แดงไหมถ้ากองได้10แดงเต็ม100คะแนนเต็มเลยลุ้นกันดูนะครับมาเริ่มต้นครึ่งปีหลังเดือนเกิดท่านเลยนะ ทำคลิปอื่นยอดวิว ยอดดูครึ่งปีหลังของคลิปอื่นราศีอื่นนะครับ ครึ่งปีหลังทะลุไป 20,000 กว่าแล้วยังค้างอยู่3ราศี4ราศีวันนี้จะให้จบนะครับ เริ่มต้นในเดือนเกิดท่านเลยนะครับ ท่านที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะครับ The Star นิ่งๆเรียบๆในเดือนเกิดท่าน อ้าวออกจนได้ในเดือนเกิดท่านนะครับ มาแล้ว1เหรียญทอง ทำบุญทำกุศลบุญกุศลที่ท่านทำมาท่านชาวกรกฎราศีกรกฎลัคนากรกฎหรือเกิดเดือนกรกฎาคม แผ่เมตตากรวดน้ำบุญกุศลอันใดที่ท่านปรารถนาอ้อนวอนขอครึ่งเดือนหลังท่านจะได้สำเร็จสมปรารถนาแต่เน้นว่าในเดือนนี้ควรที่จะแผ่เมตตานอกจาก ญาติที่ล่วงลับไปแล้วของท่านทั้งหลายก็น่าจะอุทิศส่วนกุศลให้กับ สัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อนจิตวิญญาณทุกรูปทุกนามที่ยังรอคอยส่วนบุญอยู่นะครับ แล้วก็แผ่ไปให้มากที่สุดบางท่านก็ยังเหมือนว่า ถ้าแผ่ไปก็กลัวความเมตตาหมดความเมตตาถ้าเปรียบเหมือนเราจุดเทียนไขเล่มนึงนะครับแล้วเราแผ่ไปเรื่อยๆนี่แล้วก็ไปจุดให้อีกแต่ละเล่มละเล่มยิ่งสว่างไสวนะ ไม่ใช่ว่าแผ่เมตตาแล้วความเมตตาจะหมดไม่มันไม่ใช่นะครับมันยิ่งจะงอกงามเกิดขึ้นเกิดขึ้นนะครับถ้าความเมตตาเปรียบเหมือนเมล็ดข้าวเปลือกเม็ดหนึ่ง ยิ่งหว่านลงไปแต่ละเม็ดละเม็ดก็1เม็ดแตกออกมา1ต้น1กอ แล้ว1ต้น1กอมีเป็นร้อยๆเม็ดนะมันยิ่งให้ยิ่งได้นะครับเดือนกรกฎาคมเดือนเกิดท่านท่านจะได้รางวัลจากเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์การแผ่เมตตาการสะสมบุญมาแล้วแต่ว่าใครจะมากหรือน้อยนะครับนกก็อยากออกสื่อนกก็มาร้องเพลงคุยกันเสียงดังเลยนกเอ๋ยนกน้อยเดือนสิงหาคม10เหรียญ เงินเพิ่งได้นะก็ใช่อยู่แล้วเงิน1เหรียญทองก้อนใหญ่1เหรียญทองก้อนใหญ่มาแล้วท่านก็มันต้องเงินเต็มบ้านอยู่แล้ว10เหรียญนะครับถ้วยมหาสมบัติ แต่มีบางสิ่งบางอย่างอาจจะผิดใจขัดแย้งอยู่นะแต่ว่าถ้วยมหาสมบัติประกบกับ10เหรียญบ้านเลขที่ก็ได้นะครับเป็นโชค ท่านใดค้าขายอยากขายบ้านอาจจะได้ขายในเดือนสิงหาคมนี้บ้านเลขที่ท่านอาจจะให้โชคก็ได้แต่บางอย่างอาจจะผิดใจผิดหวังเรื่องการเงินอาจจะสมปรารถนาแต่เป็นเรื่องส่วนตัวอาจจะต้องทำใจหน่อยอ่ะไม่เป็นไร เอาทรัพย์เอาเงินไว้ก่อนเอาเงินไว้แก้ปัญหาบางอย่างอาจจะเลงว่าอยากได้เท่านั้นเท่านี้อาจจะไม่ถึงแต่ เราก็แค่หวังนะครับแต่เราอย่าไปคาดหวังนะ ทุกคนมีความหวังนะครับแต่ความหวังนั้นใครจะสำเร็จก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ท่านได้10เหรียญนะในเดือนสิงหาคมนี้สิงหา กรกฎาสิงหากันยายนมาแล้วเบื้องบน การพิจารณาพิพากษาบางสิ่งบางอย่าง ดวงชะตารุ่งเรืองสว่างไสวหรือท่านใดรอคอยการตัดสินใจ ว่า บอกรักมานานแล้วจะบอกไหมจะชอบไหม จะได้ไหมจะสำเร็จไหมได้แน่นอนอาจจะรอคอยบุตรบริวารก็ได้เพราะว่าไพ่เด็กประกบไพ่ครอบครัวบางท่านบอกว่าโชคใหญ่ของหนูก็คือการมีบุตรรอมา10 ปีแล้ว10 ปียังไม่มีลูกเลยนะครับ ไปทำกิฟต์มาไปทำอะไรทางการแพทย์มาหมดทีละ 300,000 400,000 ก็ยังไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาเล่าคลิปเรื่องบุตรบริวารให้ฟังนะแบบปาฏิหาริย์ไม่ได้เสียอะไรสักบาท เลขรถก็อาจจะใช่ถ้าใครชอบเป็นนักลงทุนตัวเลขนะรถพาหนะท่านหรือบ้านเลขที่ท่านก็ได้แต่ในเดือน กันยายนเน้นว่าเป็นความสุขความสำเร็จจะมีความก้าวหน้ารอคอยบุคคลใดที่ทางไกลอยู่อาจจะมาก็ได้บุญกุศลมากน้อยแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับทุกคนเปรียบเหมือนทองคำแต่ปริมาณทองคำในตัวตนท่านมากน้อยแตกต่างกันก็คือบารมีแตกต่างกัน นะครับนี่คือ10ถ้วยกันยาตุลาคม The World สำเร็จสมปรารถนา เห็นแวบๆมากงล้อมหาสมบัติอยู่ในเดือนตุลาคมนะครับชาวราศีกรกฎแต่ตั้งสัจจะอะไรไว้ต้องทำให้ได้นะ บางท่านบอกว่าจะซื้อแค่3ใบก็คือ3ใบจบ แต่ในนี้บางทีในมุมกลับระวังคำพูดอาจจะหงุดหงิดคำพูดนะครับอาจจะพูดไม่เพราะอาจจะมีเรื่องมาขัดแย้งขัดใจหรือการเจรจาบางสิ่งบางอย่างท่านจะได้ขายแล้วนะทรัพย์ใหญ่ท่านนี่นะแต่คำพูดพูดผิดไปนิดนึง พลิกเลยพลิกผัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดดวงชะตาท่านยังไงท่านก็จะได้รับพรสวรรค์จากเบื้องบนนะครับสิ่งที่ท่านรอคอยอยู่ในเดือนตุลาคมมรรคผลเงินเงินก้อนใหญ่ถ้าตีเป็นตำแหน่งใบนี้ก็6ล้าน12ล้านก็น่าจะได้อยู่นะครับก็คือรางวัลใหญ่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าใครยังผิดกฎเบื้องบนอยู่ถ้าใครยังผิดสัจจะเบื้องบนอยู่ก็อาจจะติดขัดหน่อยนะครับ มากน้อยไม่เท่ากันนะครับมูลค่ามากน้อยไม่เท่ากันบางคนบางท่าน หลักแสนหลักล้านบางคนบอกว่า1,000 2,000 10,000 20,000ก็ถือว่าเยอะมากมายนะครับก็แล้วแต่ตัวแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะครับตุลาคม พฤศจิกายนความพลิกผันการเปลี่ยนแปลงนะครับหลายสิ่งหลายอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับใบนี้ยึดมั่นใน คุณงามความดีให้มากนะครับ ท่านอาจจะประสบความทุกข์ใจปัญหาอะไรต่างๆมีเมตตาได้นะครับแต่เราในตรงนี้ถ้าใครจะมารบกวนการเงินหรืออะไรต่างๆเราก็ควรที่จะพิจารณาให้ดีเราต้องเมตตาตัวเราเองก่อนนะครับถ้าเรากายวาจาใจพร้อมเราถึงจะช่วยคนที่เขาเดือดร้อนเราก็ค่อยทำต้องนึกถึงตัวเองเสมอในบทสวดมนต์ก็คือให้เมตตาตัวเองก่อน หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีตามบุญกุศลแต่อาจจะไม่ถูกใจท่าน แต่ถูกใจเบื้องบนแต่ถูกใจตามหลักวิถีแห่งกรรม ถ้าเราหลุดพ้นออกจากคนที่ดี เราหมดบุญบารมีกับคนกลุ่มนั้น แต่ถ้าเราหลุดพ้นออกจากคนที่ไม่ดี หรือคนที่ไม่ดีหลุดพ้นออกจากเรา เราก็หมดกรรมกับเขา นะครับ หลุดพ้นออกจากคนดีน่ะเราหมดบุญ ถ้าเราหลุดพ้นออกจากคนไม่ดีเราหมดกรรม ก็คิดอย่างนั้นเอานะครับ ถ้าคนไม่ดีก็เป็นกรรม ถ้าเรามีคบคนที่ดีอยู่แต่เราไปหลุดพ้นสิ่งที่ดี เราก็หมดบุญวาสนา แต่บุญวาสนาเริ่มต้นทำได้นะครับ นี่คือบุญวาสนาบารมีจะจัดสรรให้ท่านมีความสำเร็จความเจริญ และในเดือนสุดท้ายของชาวราศีกรกฎ ความเอ๋ยความรักสมมักสมผลสมปรารถนามีข่าวดี ปลายปีนี้ ถ้าใครรอคอยคนรักคู่รักอยู่ได้แบบปาฏิหาริย์หรือคนรักคู่รักท่านพ่อบ้านแม่บ้านท่าน ความคนรักไม่ใช่หมายถึงแต่คนโสดอย่างเดียวนะ ดาวคู่รักคู่ครองอาจจะให้โชคท่านก็ได้ อาจจะมีพ่อบ้านฝันเล่นๆฝันบอกว่าคุณซื้อหน่อยนะตัวนี้หรืออาจจะหยิบรางวัลอะไรให้ท่านก็อาจจะเป็นรางวัลก็ได้ใบนี้นะครับ The Magician ก็คือว่า ความสำเร็จสมปรารถนาได้ดั่งใจดาวคู่รักให้โชค นะครับใบนี้แนะนำว่าปลายปีมาแล้วก็ทำบุญทำกุศลอยู่แล้วนะครับตามหลักก็คือ ตามหลักพุทธศาสนาเราก็ทำบุญการทำบุญไม่ได้หมายความว่าเอาทรัพย์ปัจจัยไปทำบุญที่วัดอย่างเดียวการซื้อของการบริจาคการให้เพื่อนบ้านการทำกับข้าวการแบ่งปันทุกอย่างถ้าเจตนาเป็นบุญทุกอย่างเป็นบุญหมดนะครับเจตนาดีทุกอย่างย่อมดีนะ ในเดือนที่กรกฎาเดือนเกิดท่านเลย1เหรียญทองนะครับแล้วก็ในเดือนตุลาคมกงล้อมหาสมบัติ12ล้าน18ล้านก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับเรามาลุ้นกันว่าถ้าทุกท่านเกิดเดือนกรกฎาคมหรือลัคนากรกฎ หรือ ราศีกรกฎ 70% เป็นของท่านละ มาลุ้นกันว่าอีก 10% อีก 10% นะครับว่า จะเป็นท่านที่เกิดวันอะไร วันอะไรดีนะขออธิษฐานให้ชาวกรกฎนะครับชาวราศีกรกฎวันอะไรเอ่ยวันอะไรขอ2ใบนะครับ1 2ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับชาวราศีกรกฎวันพฤหัส กับวันพุธกลางวันมีคะแนนเพิ่มมาอีก10คะแนนนะครับก็คือจาก70ทุกคนที่เกิดกรกฎ หรือลัคนากรกฎหรือเดือนกรกฎาคม 70% คำทายต่างๆอาจจะเป็นท่าน เพิ่มเติมมาคือยิ่งถ้าท่านเกิดวันพุธและวันพฤหัสเพิ่มมาอีก 10% 80% แล้วนะครับ 80% แล้วนะครับใครจะเข้ารอบนะครับ และรูปร่างลักษณะแบบไหนเพศอะไร ก็ขอให้ขึ้นมาในคำพยากรณ์รอบที่3นี้ 70 80 90% คือรูปร่างลักษณะแบบไหนอยู่ด้วยกัน ตี ท่านที่เป็นคนหนุ่มวัยหนุ่มนะครับอายุรูปผู้ชายก่อนนะครับคุณผู้ชายอายุไม่เกิน40ปี แจ็คหนุ่มท้วมขาวแจ็คหนุ่มท้วมขาวนะครับไม่เกิน40ปีนะ ท่านมีเฮงมาอีก 10% ก็เป็น 90% แล้วก็คุณผู้หญิงที่รูปร่างเล็กสันทัดเพิ่มมาอีก 10% ก็เป็น 90% วันอื่นๆรูปร่างอื่นๆอาจจะเพิ่มมาอีก 5% นะครับแต่นี่คือคำพยากรณ์คำทำนายนะ 90% แล้ว 10% สุดท้ายที่จะเป็นท่าน ที่จะเข้ารอบนะครับผมจะมีไพ่3กองนะครับ กองหนึ่งเป็น10แดงกองหนึ่งเป็น10ดำกองหนึ่งเป็น9ดำนะครับมาลุ้นกันว่าถ้าท่านอธิษฐานและเสี่ยงทายเลือกถูกต้องกองที่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ มีเกณฑ์ 100% เป็นความเฮงของท่านนี่คือคำพยากรณ์ของผมนะครับโกโก้พ่อมดน้อยในช่องคุยกันเรื่องดวงชะตานะครับระหว่าง1 2 3โกโก้1โกโก้2โกโก้3ตั้งจิตแล้วก็เลือกมา ท่านอาจจะไม่เกิดวันพฤหัสหรือวันพุธหรือรูปร่างแบบนั้นก็ได้แต่ถ้าท่านมาเลือกกองนี้แล้วท่านเฮงท่านก็อาจจะใช่เลยนะครับ ถ้าท่านเลือกกองใดเป็น10แดง2ใบ 10% นั้นเป็นของท่าน เป็น 100% 1 2 3 เลือก ห้ามลอกการบ้านกันนะครับ โกโก้1ท่านใดเลือกโกโก้1ขอแสดงความยินดีด้วยท่านได้ 5% นะครับมันไม่ใช่เลยนะก็คืออาจจะยังไม่เฮงในการเลือกแต่ความเป็นจริงก็อาจจะใช่อยู่นะครับแต่ว่าการเลือกเสี่ยงทายออกมาเป็น10ดำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับณตอนนี้ณวันนี้เท่านี้ เราต้องเพิ่มบุญทำอะไรที่เป็นกุศลผลบุญเพิ่มขึ้นนะครับแล้วท่านจะโชคดีนะณวันนี้เล็บเรายาวเท่านี้ เวลาต่อไปเรื่อยๆเล็บเราก็ยาวขึ้นยาวขึ้นความดีเหมือนกันนะครับ แม้เพียงเล็กน้อยแต่ถ้าทำเรื่อยๆบ่อยๆเหมือนผมเรายาวแป๊บหนึ่งก็ยาวเล็บเราแป๊บหนึ่งก็ยาว ทำเรื่อยๆมันก็ยาวเองความดีเล็กน้อยมันก็ดีมันก็มากเองความชั่วเล็กน้อยทำเรื่อยๆมันก็มากเองเหมือนกันนะครับ ท่านเลือกโกโก้2นะครับ9แดงเกือบเต็ม10นะครับท่านเกือบเต็มละเบื้องบนบอกว่าท่านก็มีลุ้นนะ9กับ10ก็ใกล้เคียงกันท่านก็มีลุ้นแต่ว่าท่านยังขาดเรียกว่าความเพียรเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะครับเราต้องเร่งความเพียรหน่อยนะชาวกรกฎความเพียรที่เป็นความดีความดีอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องเสียเงินเลยก็คือ การนั่งสมาธิการสวดมนต์ไหว้พระบทสวดมนต์ก็คือบทสวดสรรเสริญ บารมีของพระพุทธเจ้า ถ้าเราน้อมจิตไปแล้วเราก็สวดด้วยความแปลแล้วก็น้อมว่าในบทสวดสอนอะไร เราก็กลายเป็นการเอามาอบรมตัวเรา นั่นก็คือบุญอย่างหนึ่งนะครับ แต่บุญอันใดที่จะได้เกี่ยวกับ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองก็คือทาน ทานคือ บุญข้อแรกบารมีข้อแรกในการทำ ทานทรัพย์ก็ได้ทรัพย์ ทานแรงกายก็ได้แรงกายนะครับ9แดงเกือบเต็ม10ก็แน่นอนที่สุดท่านใดที่เลือกโกโก้3ขอแสดงความยินดีด้วยและถ้าท่านเกิดทั้งวันพุธและวันพฤหัสแล้วก็รูปร่างอย่างนี้ท่านได้คะแนน100คะแนนเต็มจาก ช่องนี้เลยนะครับ10แดงบุญกุศลเต็มเปี่ยมอย่าให้บุญ6 7 8ออกไปนะ ทำความเพียรทำความดี ให้มีเสมอตัวกับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ดอกบัวที่โผล่พ้นตมขึ้นมาแล้วไม่มีวันที่จะงอ ก้านดอกจมลงไปดินอีก ทองคำที่หล่อหลอมความบริสุทธิ์เป็นทองคำแท้ 100% แล้ว ย่อมไม่นำเอาสนิมเอาก้อนกรวดเอาอะไรมาตกแต่งในจิตใจที่มันเป็นของสกปรกมอมแมม การเลือกการเสี่ยงทายย่อมเกิดขึ้นนะครับ มีได้มีเสียมีสมหวังมีผิดหวัง ถ้าเราเลือกแล้วถ้าเรามีความหวังเราก็ทำตามความหวังเรานะครับก็ให้ดูกำลังตัวเองอันนี้ก็คือคำพยากรณ์นะครับ แต่สิ่งเดียวสิ่งหนึ่งที่ท่านเลือกที่จะทำแล้วท่านจะไม่ผิดหวังท่านจะไม่สมหวังท่านจะไม่มีตัวเลือกอื่นเลย สิ่งนั้นก็คือ การเลือกที่จะไม่ทำชั่ว ถ้าท่านไม่ทำชั่วท่านก็ได้เป็นคนดีในทันทีทันใดนั่นเองนะครับ คนดีก็ทำบุญได้นะ คนชั่วคนบาปก็ทำบุญได้ไปปล้นเข้ามาเบียดเบียนเขามาก็เอามาแจกได้ แต่สิ่งเดียวที่คนชั่วทำไม่ได้ก็คือการละชั่ว ทำดีใครๆก็ทำได้แต่คนดีก็คือคนที่ไม่ทำชั่วนะครับท่านใดที่เป็นคนดีก็เปรียบเหมือนเป็นทองคำบริสุทธิ์ ปริมาณความดีมากน้อยแตกต่างกันก็คือปริมาณทองที่ท่านมีอยู่ สำหรับผมโกโก้พ่อมดน้อยสำหรับช่องคุยกันเรื่องดวงชะตานะครับท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกชอบลักษณะคำพยากรณ์มีข้อคิดมีคำทำนาย ผมมีทั้งคลิปเล่าเรื่องอะไรต่างๆฝากกดติดตามฝาก คอมเมนต์แนะนำกดแชร์ได้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับต้องขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่ รอรับชมรับฟังสวัสดีครับ